นี่คือโปรโมชั่นสุดร้อนแรงแห่งปีฮะกับ 7 แบรนด์ลด 7 วัน เอ้ย 1,777 บาท ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น แว่นท็อปเจริญครับ คุณผู้ชมครับ เริ่มต้นสัปดาห์ด้วยวันจันทร์ครับ ผมขอลุคแบบว่าดูดี ลุคดี ลุคกู๊ดสักนิดหนึ่งแบรนด์ Crocodile ครับ นี่ฮะปกติแล้วแบรนด์ Crocodile นะครับ ราคาเนี่ยก็ 5,000 บาทขึ้นไปนะครับ จะเหลือแค่ 1,777 บาทเท่านั้น นี่คือโปรโมชั่นที่ดีเลิศที่สุดครับ วันอังคารผมมีจัดรายการวิทยุครับ ก็เลยเปลี่ยนลุคแว่นสายตากันสักหน่อย อย่างแว่น bossini นะครับ อันนี้เนี่ยจะได้ลุคแบบ smart casual นะครับ ที่ดูไม่เป็นทางการจนเกินไป ฮานันมาถึงวันพุธแล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับเราต้องเปลี่ยนลุคด้วยแว่นตาอีกแล้วครับ เพราะว่าวันนี้ครับผมมีถ่ายรายการนอกสถานที่ครับ เพราะนั้นเราก็จะเปลี่ยนจากแว่นสายตานะครับมาเป็นแว่นกันแดดกันบ้างดีกว่า ผมเลือกแบรนด์นี้เลยครับ นี่ Skechers นะครับ ต้องบอกเลยแบรนด์นี้ก็บ่งบอกความเป็นวัยรุ่นสักนิดหนึ่งให้มันเหมาะกับแบบ street นะ โอ้เบามาก โอ้โหเป็นไงฮะเปลี่ยนลุคเลยไหมฮะ นี่ขนาดแว่นสายตานะครับ 8,500 บาท เหลือแค่ราคาเดียว 1,777 บาทอุ้ยรออะไรล่ะครับ ซื้อสิครับ ว้าวดีครับคุณผู้ชมครับมาถึงวันพฤหัสบดีครับ ผมมีนัดเจอผู้ใหญ่นะครับ จะไปล่องเรือทานอาหารที่แม่น้ำเจ้าพระยา เพราะนั้นผมจะเลือกแว่นตาครับในการปรับลุคให้มันดูดีให้มันแบบว่า smart urban มากยิ่งขึ้น นี่เลยครับ แบรนด์นะครับ Beverly Hills Polo Club นะฮะแต่การที่จะออกไปเนี่ยนะฮะมันก็แน่นอนแดดต้องร้อน แต่ก็มีสายตาด้วย นี่งั้นเลือกอันนี้ดีกว่าโอ้ยสวยมาก และเบามากด้วย ที่สำคัญเป็นแว่นกันแดดเหรอจ๊ะ นี่จ้า เป็นแว่นสายตาด้วย แล้วราคาไม่ธรรมดานะครับโห 4,500 จะเหลือเพียงแค่ 1,777 บาท ได้ทั้งแว่นสายตา ได้ทั้งแว่นกันแดด มาถึงวันศุกร์แล้วล่ะครับทุกท่านครับ วันศุกร์คือวันที่เราจะต้องมีความสุขที่สุด เพราะว่าวันนี้เราจะได้ออกไปปาร์ตี้เฮ้ยเฮ้ยเราต้องเลือกแบรนด์ที่มันเหมาะสมกับการที่จะออกไปปาร์ตี้ครับ ผมเลือกนี่เลย Playboy ออกไปแบบว่าลุคเท่ๆหน่อย เรียกได้ว่า Playboy เนี่ยก็มีสไตล์ชัดเจนนะฮะถ้าเกิดเราจะออกไปตั้งแต่ช่วงเย็นๆเนี่ยก็ต้องเป็นแว่นกันแดดสักนิดนึง แล้วดูราคาเนี่ย โห 7,000 เหลือแค่ 1,777 บาท แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไปปุ๊บเย็นๆปั๊บกินข้าวแบบ open air ก็นี่เลือกแบบว่าใส่กลางคืนได้ อย่างอันเนี้ย 6,500 ก็เหลือแค่ 1,777 บาท <laughs> วันนี้วันหยุดครับวันเสาร์ครับเป็นวันเดียวที่เราจะได้ดูแลสุขภาพตัวเองครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปออกกำลังกายครับช่วงนี้ก็เทรนปั่นจักรยานก็มาครับ แล้วแว่นมันก็ต้องเลือกที่แบบเหมาะสมกับการไปปั่นจักรยานผมเลือกนี่เลยครับแบรนด์นี้ครับ Cos Club เพราะแว่นของเขาเนี่ยนะฮะเบากระชับหน้ารูปทรงดีเหมาะกับการไปออกกำลังกายมาก นี่ปกติราคาเท่าไหร่เนี่ยเกือบ 6,000 เหลือ 1,777 บาทไม่ต้องกลัวว่าแว่นจะหลุดเลยเพราะมันกระชับหน้ามากดีจริงๆครับแล้วเบามาก อีกหนึ่งลุคแล้วครับ ปิดท้ายครับคุณผู้ชมครับด้วยวันอาทิตย์ครับวันแห่งครอบครัววันแห่งความสุขแล้วก็วันชิลๆสบายๆครับผมเลือกแว่นกันแดดแบรนด์ PERCY นะครับเพราะว่าแบรนด์นี้เขายืนหนึ่งเรื่องดีไซน์ที่สำคัญครับดีไซน์ที่หลากหลายครับเราสามารถไปได้ทุกอิริยาบถ บอกเลยว่าปกติเนี่ยครับประมาณ 4-5 พันเหลือ 1,777 บาท อู้ แว่น 7 วัน 7 แบรนด์ในราคาเดียวครับ 1,777 บาทที่แว่นท็อปเจริญนะครับเพราะนั้นคุณสามารถเปลี่ยนได้ทุกลุคทุกๆวัน เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับกับลุคของผม 7 วัน 7 สไตล์กับ 7 แบรนด์ดังโอ้โหเลิศมากย้ำตรงนี้แว่นท็อปเจริญครับทุกสาขาทั่วประเทศไทยและรีบมาช็อปกันนะครับวันนี้ลาก่อนแล้วนะครับจะกลับบ้านแล้วเพราะว่ามีแว่นเยอะไปแล้วครับสวัสดีครับ